ให้โครงการแล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังได้รับเกียรตินะคะ ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ
ค่ะเราจะปล่อยตัว สิบ กิโลเมตรในช่วงตีห้าตรงค่ะหรือเวลาห้านาฬิกานะคะ
ค่ะ
ตามที่เราได้ประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่นักวิ่งท่านทยอยเข้ามาค่ะน้องเก๋มินิมาราธอนด้านหน้าจุดสตาร์ทเลยนะคะ
ค่ะอาจารย์
ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการณัฐวุฒินามวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้า กล่าวรายงานการจัดกิจกรรม เดินวิ่งลอยฟ้า คว้าอ้อมกอดน้อมเกล้า ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ขอเชิญค่ะ
กระผมนายณัฐวุฒินามวงศ์ ผู้อำนวยการ โรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้าในนามคณะกรรมการ จัดการ ขอขอบพระคุณ ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดงานเดินวิ่งการกุศล เอส เค Run เดินวิ่งลอยฟ้า คว้าอ้อมกอดน้อมเกล้าในวันนี้ การออกกำลังกาย เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้ มีสุขภาพที่ดีมีความสมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทั้งยัง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ดังนั้น โรงเรียนจึงจัดให้มีโครงการวิ่งการกุศล เอส เค Run เดินวิ่งลอยฟ้าคว้าอ้อมกอดน้อมเกล้าในวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม
ในวันนี้ผมมีความยินดีและก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้มา เปิดการวิ่งนะครับ เดินวิ่งลอยฟ้าคว้าอ้อมกอด น้อมสิริเกียรติน้อมเกล้านะครับในวันนี้จากที่ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนได้นำเรียนถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับในภาคส่วนต่างๆที่ได้ร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมที่มีความสำคัญ ขอบคุณนะครับในภาคส่วนต่างๆที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน สิริเกียรติน้อมเกล้าได้เรียนไปแล้วว่าเราสนับสนุนได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายอย่างดียิ่งก็ขอให้การจัดกิจกรรมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการเดินวิ่ง ลอยฟ้าคว้าอ้อมกอดน้อมเกล้าณบัดนี้ครับ
ขอบพระคุณไปยังท่านสำรวยเกตกุลค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขอเชิญท่านที่คล้องเพื่อเป็นการลั่นคล้องชัยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยตัวนักวิ่งค่ะ เชิญท่านและคณะทำงานและทีมเลยนะคะ นักวิ่งเตรียมตัวนะคะ เราจะนับถอยหลังพร้อมพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ได้ลั่นคล้องชัยเพื่อเป็นการปล่อยตัวนักวิ่งในระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตรนะคะ เข้าสู่สนามนะคะ และเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะปล่อยตัวในนักวิ่งในระยะทาง ห้า กิโลเมตรนะคะ เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของ สิบจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ที่บริเวณเส้นชัยนะคะ
นักกีฬาฝึกงานพร้อมนะคะ
สอง หนึ่ง เป็นสัญญาณปล่อยตัวนักวิ่งในระยะทาง ห้า กิโลเมตรนะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านคณะผู้บริหารคณะผู้จัดงานนะคะ ได้ปล่อยตัวนักวิ่งในระยะทาง ห้า กิโลเมตร ออกจากจุดสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อย เราจะเจอกันนะคะใน ช่วงของการเข้าเส้นชัย แล้วก็การมอบรางวัลในส่วนเวทีกลางนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า เด็กๆวิ่งตามไปเลยค่ะ วิ่งตามไปเลยนะคะ ตามด้วยนักวิ่งแฟนซีเลยนะคะ ห้ากิโลเมตร นักเรียนเราร่วมวิ่งด้วยนะคะ
นักวิ่งแฟนซีกลับมาพร้อมอุปกรณ์นะคะ ไม่ใช่ท่านวิ่งและถอดออกตามทางนะคะ
หอมกระเทียมหายไประหว่างทาง นะคะ ค่ะ เพราะว่ามีคนขอซื้อ
แวะแจกแขกบ้านแขกเมืองไปตามทางไม่ได้นะคะ ท่านต้องเอากลับมาให้ครบนะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของนักวิ่งแฟนซีค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างที่นักวิ่งแฟนซีแต่งไปกับกลับจะต้องเท่าเดิมเลยนะคะ ค่ะ
ทันครับผม สิริเกศน้อมเกล้าเรายิ่งใหญ่ ชื่อเกรียงไกรสถาบันการศึกษา เลือดนักสู้รวมกันอยู่สู่ยิบตา ขอวันทาเกียรติคุณให้รุ่งเรือง รักรักรักคำนี้สำคัญยิ่ง รวมทุกสิ่งกำลังใจให้สัมพันธ์ ทั้งชายหญิงมุ่งมั่นประสานใจกัน เราสร้างสรรค์เสริมสิ่งที่ดีงาม ถึงวันนี้วันไหนใจยังอยู่ ศิษย์และครูผูกพันสรรสร้างงาน ศูนย์รวมใจสูงส่งขอกราบกราน สุขสรานบานใจได้เข้ามา ชื่อเสียงนี้สิริเกศน้อมเกล้าจะคงอยู่ ศิษย์เชิดชูบูชาจิตผ่องใส ได้ความรู้ภูมิปัญญาความเป็นไทย จะเทิดไว้ในหทัยของศิษย์เอ่ย สิริเกศน้อมเกล้าเรายิ่งใหญ่ ชื่อเกรียงไกรสถาบันการศึกษา เลือดนักสู้รวมกันอยู่สู่ยิบตา ขอวันทาเกียรติคุณให้รุ่งเรือง รักรักรักคำนี้สำคัญยิ่ง รวมทุกสิ่งกำลังใจให้สัมพันธ์ ทั้งชายหญิงมุ่งมั่นประสานใจกัน เราสร้างสรรค์เสริมสิ่งที่ดีงาม ถึงวันนี้วันไหนใจยังอยู่ ศิษย์และครูผูกพันสรรสร้างงาน ศูนย์รวมใจสูงส่งขอกราบกราน สุขสรานบานใจได้เข้ามา ชื่อเสียงนี้สิริเกศ
ค่ะโอ้เรามีสามรางวัลค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะ ท่านผอ.เขตนะคะได้ถ่ายภาพกับ นักกีฬาด้วยค่ะ เก่งมากเลยทั้งสามคนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาโอเวอร์ออลชายด้วยค่ะ เรียนเชิญท่านสสสิริพงษ์น้องที่เชิญถ้วยรางวัลได้ ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งห้าท่านด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมได้ถ่ายภาพที่ระลึกกับนักกีฬาทั้งห้าท่านขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพลพจน์เตชะเศรษฐวิทย์ค่ะ และรางวัลที่หนึ่งนะคะนางสาวเพียงแขเกียงแก้วค่ะยินดีด้วยค่ะ กรุณาถ่ายภาพที่ระลึกกับนักกีฬาทั้งห้าท่านขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยค่ะ ขอบพระคุณท่านผอ.วิเชียรบุญมากค่ะ อดีตผอ.โรงเรียนกำแพงนะคะ นี่คือรุ่นต่ำกว่า สิบเก้า ปีชาย สิบ กิโลเมตรนะคะ และขอเชิญคุณครูนภาพรแก้วตาปีได้ถ่ายภาพ รุ่น สิบ กิโลเมตร ห้าสิบ และรางวัลชนะเลิศนะคะ ได้แก่คุณเยาวลักษณ์ฉายวันค่ะ ชมรมนักวิ่งขาเลาะอุบลใช่ไหมคะ มีธงมาด้วย อ่า ขาเลาะอุบลนะคะ ยินดีกับทุกท่านเลยทั้งห้าท่านนะคะ อ่ายกชูถ้วยสูงๆนะคะ ลำดับที่ห้าค่ะ เด็กหญิงเบญญาภาพุทธวงศ์ค่ะ และลำดับที่หนึ่งคือเด็กหญิงภัทรธิดาอัศพงศ์ค่ะ น้องแต่งชุดในธีมนักเรียนมาเลยนะคะ แล้วก็วิ่งด้วยนะคะ น่ารักมากค่ะ และรางวัลชนะเลิศนะคะ ได้แก่น้องเดือนตราทองเหลื่อมค่ะ จากราชภัฏศรีสะเกษค่ะ นี่น้องก็ไปล่ารางวัลบุรีรัมย์มาราธอนด้วยนะคะ เก่งมากนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆทั้งห้าคนนะคะ นี่คือ สิบ กิโลเมตร ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีหญิงค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากแฟนซี สัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษเรามาหมดเลยนะคะ ทั้งทุเรียนภูเขาไฟดอกลำดวน หอมกระเทียมนะคะ ขอเชิญถ่ายภาพค่ะ
เราอยากจะพัฒนาเรื่องของคุณภาพการศึกษาก็เลยจะจัดตั้งกองทุนเพื่อให้ พัฒนาคุณภาพของผู้เรียนโดยระดมทุนให้ พอที่จะพัฒนาเรื่องของคุณภาพผู้เรียนครับ